กันตัวแบบมวยไทยของภาคอีสาน พิกัดน้ำหนัก 24 กิโลกรัม
เพชรน้องขวัญกับหงฟ้า ส.กานต์ ส.กานต์ ฮอตจีน่า เอา ส.กานต์กับเพชรน้องขวัญ เอา น้อยสายฮา น้อยสายฮากับเจ๊กัน ส.กานต์ ส.กานต์นี่คือฝ่ายน้ำเงิน ชิงแชมป์นะครับ วันนี้ก็มีชิงแชมป์หลายรุ่น รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 22 กิโล ไม่เกิน 24 กิโล 32 กิโล
อย่าละสายตานะครับ มวยคู่นี้อาจมีนับมีน็อกเหมือนกับคู่ที่แล้วนะครับ ค่ายเตี้ยสายฮา
ส.กานต์ ฮอตจีน่า ส.กานต์ ฮอตจีน่ามา ดึงมาเสียบ ดึงมาสาว น้อยสายฮา เพชร หงฟ้านี่ก็ของ ส.กานต์ ส.กานต์ ฮอตจีน่า เพชรน้องขวัญ เพชรน้องขวัญ ศิษย์น้อยสายฮา น้อยสายฮาเตะขวา ก็เป็นเพชรน้องขวัญ
ดูการจบมวยแล้วแต่ละค่ายมีความเข้มแข็งและมีความเป็นรูปแบบของนักมวยไทยจริงๆ
เตะขวา ขวาคืน ขวาตรง โอ้โห ถีบ แม่ถีบครับ เตะขวา เตะขวา ถีบ ไป เอา เอา แม่ ค่ายน้อยสายฮานี่ก็ถือว่า โอ้โห
หมดยกที่หนึ่ง
ไปคู่นี้จะมีคะแนนให้ขาดไหม
จะได้ประกาศคะแนนหรือไม่
เพชรน้องขวัญ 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 น้อยสายฮา น้อยสายฮามา หงฟ้า ชื่อหงฟ้านี่ก็ชื่อดี ส.กานต์ แม่ การฮอตจีน่า เอา อยู่กับ ออกมาได้ไหม มาได้ไหม เพชรน้องขวัญ หงฟ้า เป็นคู่ชิงแชมป์รุ่นนี้ก็ 24 กิโล เพชรน้องขวัญเตะขวา เพชรน้องขวัญเตะขวา หงฟ้า หงฟ้าว่ายังไง หง ฟ้าเอายังไม่โต้ หงฟ้าโยกที่ เพชรน้องขวัญ เอาแล้ว วางเป็นครั้งแรก เอาเพชรน้องขวัญ เสียบ หงฟ้าหงฟ้าล็อกได้ดีเสียบเอาแล้ว อยู่มุมน้ำเงินอ้าว อาจารย์ชัดชัยมีสิทธิ์แค่ฟันมือชก กับสักแก้วเท่านั้น หงฟ้าโต้เอา มาแล้วมาแล้วไม่สู้ก็ไม่รู้ชนะ เขาบอกว่าไม่สู้มันก็ไม่มีรูชนะ อาจารย์ศักดิ์ชัย ผู้หักบนเวที หงฟ้าตี ผู้ชิงแชมป์ เพชรน้องขวัญ
หมัดเท้าเข่าศอกมีครบทุกรูปแบบนะครับแม่ไม้มวยไทยเราได้ใช้กันอย่างเต็มที่โดยเฉพาะน้องนักมวยที่เป็นต้นกล้าแม่ไม้มวยไทยของเราวันนี้โชว์ความสามารถบนเวทีอย่างเต็มที่ ความสุขและความสนุกที่เราได้รับชมกันในวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมมวยไทยในวันนี้
เพชรน้องขวัญ เพชรน้องขวัญเตะมือไม่โดนเอาที่ เอาหงฟ้า อยู่มุมบัดเอาสอง
หมดยกที่สอง
ยกที่สาม ยกที่สามทำได้ทำน็อกได้น็อกผู้ชิงแชมป์ เอาละ หงฟ้า หงฟ้ากับเพชรน้องขวัญพันศอกแม่ อาวุธแม่ไม้มวยไทยมีครบถ้วนกระบวนการสำหรับเพชรน้องขวัญ น้อยสายฮาอาเตะขวาต่อยขวาตามสุด อาละหงฟ้า หงฟ้าไม่ยอมหงฟ้าเดินเข้าหาหงฟ้าเสียบ เพชรน้องขวัญเพชรน้องขวัญตี โอ้โห
หมัดเท้าเข่าศอกครบทุกรูปแบบ เต็มรูปแบบของศิลปะแม่ไม้มวยไทยน่ารักอะไรขนาดนี้
เขาบอกว่าอาวุธมวยไทย เล็กก็น่ารัก เพชรน้องขวัญเข้าหงฟ้า โอ้โหสองการ บอลจีน่า สองการเอา หงฟ้าหงฟ้าเดินลงกระโดดเข้าเลย อยู่นี่เพชรน้องขวัญเข้าตี ตีโต้ ตีโอ้โห ยกที่สามเดินมาถึงครึ่งทาง ผู้ชิงแชมป์ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 24 กิโล เพชรน้องขวัญที่เตะขวาเบิ้ล หงหยก หงฟ้า ดูหัวใจของเจ้าโอ้โห
หมดยกที่สามมวยคู่ชิงแชมป์ น้ำหนัก 24 กิโลกรัม
ถ้าว่าจะน็อกจะน็อกแต่ตอนนี้เดินทางมาถึงยกที่สี่ เอามาลูกนี้ ไม่ต้องการปักหลักคะแนนหรือเปล่าสำหรับเพชรน้องขวัญเอาหงฟ้าหงฟ้าเอาว่ายังไงเตะเบิ้ล เพชรน้องขวัญมาน้อยสายฮา สอการพอดจีน่าต่อย สอการสอการไม่ยอมเอาดักรอบมือมาฟันศอก แทงตี นี่นะฮะพี่น้องที่เคารพรัก มวยมันมันวันบุญบั้งไฟ วังสามัคคี อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ขอบคุณแฟนของที่เคารพรักที่มาชมมาเชียร์ให้กำลังใจกับน้อยสายฮา เตะเบิ้ลเตะเบิ้ลเตะเบิ้ลเบิ้ลมาเอาต่อยขวาขวาขวาโอ้โห3-4 เมตรเอา แทง โอ้โหหัวใจไม่ใช้ได้สำหรับ
โชว์ความแข็งแกร่งสุดยอดความทนทานใช้ได้
หัวใจของเจ้าหงฟ้านี่ หัวใจใหญ่กว่าตับหัวใจใหญ่กว่าตับอ่ะ ก็มา เอาแต่โอ้โห เตะขวาได้รุนแรง หงฟ้า สอการ พรชีน่า มีไทยดีมีมาตรฐาน สำหรับเจ้าหงฟ้า เอาผ่อนผ่อน โอ้โห หมดยกพอดีฮะ
คณะกรรมการยุติการแข่งขันครับ
นี่สู้ไปกันไม่ได้ฮะ
ครับช่วงนี้ ขอกราบเรียนเชิญเซฟกระทาห้างขึ้นบนเวทีเพื่อมอบเข็มขัดให้กับผู้ชิงแชมป์ในวันนี้